สารได้เป็นตกงานเพราะสารแท้ๆแต่ดันโลภมากนิดนึง
แล้วอ่ะ งอตกเลย
นิดนึง
พรุ่งนี้พี่โมไลฟ์ช่องไหนไลฟ์ช่องนี้ค่ะตัวเอง ไลฟ์ช่องนี้ทุกวันเลยนะคะ เขายังไม่รู้เลยว่าช่องช่องของเขาที่ผู้ติดตามยังไม่ถึงเขากำลังให้ TikTok เปิดปุ่มเปิดปุ่มไลฟ์ให้เขาอยู่ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนู
จับตัวไปเลยค่ะ
เขาจะใจอะไรกัน ใครอาจจะใจ ช่องพี่โมทำไมโดนแบนเพื่อนยืมโทรศัพท์ไปสูบพอร์ตค่ะตัวเองแล้วทีนี้แบนเลย ใจเย็น Happy birthday to you ไม่ Happy birthday อย่างท่านหอดวันเกิดอยู่
น้องก๊อบเลยมาอยู่น้องก๊อบ
ก็ไปใส่แล้วบุ
ออกบอกก๊อบน้อง
ใจเย็นเด้อ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เย็นแล้ว
เป็นหน้าที่ของฉัน
เวลาแฟนเครียดบอกให้แฟน อายุเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดค่ะตัวเอง ทำไมได้ไปนั่งคะไม่ไปนั่งค่ะไม่ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะพี่ ไม่มีรถไฟดับนึกว่าสปา ไม่ใช่ เปลี่ยนปลั๊กไฟเฉยๆ เอ้ยไก่ให้เด้ออายไอ้บอก รู้แล้วล่ะ เดินไปไลฟ์ไป โหแบตจะหมด
ใช่เหรอ
ทำไมทุกคนในไลฟ์ต้องไอ้สองคนเฉย รับรถแฟนไป ให้กำลังใจอยู่เด้อ ตลาดกับบ้านพี่ เป็นสิบ เป็นสิบเลยนะ เขาไปอยู่บ้านยาย ประมาณสิบหก สิบหกเกือบถึงยี่สิบเลยนะ
พวกคุณมาฉีกสัญญาของเราทำไม
เขาจะไม่เฉาตายแล้วทางเปี่ยวมากเลยนะ
ใครฉีกสัญญานะคะ ฉันไม่เห็นเลยค่ะเออคุณเห็นไหมคะ
ทางมันเปี่ยวมากเลยนะ
ผมก็ไม่เห็น ไม่เป็นไรหรอกที่นี่มีกล้องวงจรปิดส่วนเรื่องการฉีกกูบอกให้มึงหุบปากไง เป็นคนดีหน่อย ระวังไม่ได้ตำแหน่ง
ชิวค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีวันนี้กล้องวงจรปิดเสีย
ไม่ชิวเลย บอกแฟนแฟนสวยไม่มีใครอยู่เลยรถไม่อยู่สักคันฟันกระต่าย
ใช่ครับ ผมเป็นพยานให้ได้นะว่าพวกคุณ ฉีกสัญญากัน
ใช่ฟันกระต่าย
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ ทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอ
บอกให้เพื่อนไปส่ง เพื่อนเขามากันนอนกันหมดแล้ว
ตัวอย่างพวกเธอเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวโดนรังแกอยู่แล้ว
เขาไม่อยากยากใคร
เขาจะช่วยใคร
เพื่อนคิดถึงพี่โมเลยสองสามวันหนูไม่ได้โทรศัพท์ ใส่รถตายพี่โมเสื้อไหม ง้อขาว ตามที่เขาพูดนั่นแหละ ตามที่เขาพูดนั่นแหละ ตอนที่เขาพูดนั่นแหละ ตามนั้น